แนะนำแอปตัดต่อที่มีชื่อว่าแอป edits นะครับ มาดูนะครับว่าเขาทำอะไรให้เราได้บ้างครับ หลังจากที่ทำการตัดต่อเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้ผมจะให้ดูนะครับว่าเจ้าแอป edits เนี่ยนะครับ มันให้เครื่องมือมาครบแค่ไหนนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ใส่ตัวหนังสือได้เหมือนกันกับคนอื่น ชาวบ้านชาวเมืองก็เลยครับ ซ้อนคลิปได้นะครับ เจาะฉากหลังได้เหมือนกันเลยครับ ตรงนี้นะครับ เสียงเอฟเฟกต์ครับ มีเสียงเอฟเฟกต์เหมือนกันครับ สามารถจะบันทึกเสียงได้ด้วยนะครับเนี่ยครับ voice over ตรงนี้นี่เห็นไหมอ่าแล้วก็ใส่เสียงดนตรีได้ครับ แล้วก็ตัดนะครับทำการย้ายคลิปได้เหมือนกันกับเจ้าอื่นเลย เนี่ยนะครับเครื่องมือในการตัดต่อครบครันนะครับ เป็นอีกหนึ่งแอปพลิเคชันนะครับ ที่สามารถช่วยงานตัดต่อเราได้นะครับ ให้เราทำงานได้อย่างง่ายดายไปฝึกใช้กันแล้วกันนะครับจารย์เปียกสอนถ่ายทำครับ